เอาวันนี้เฮามากระถาเบิ่งรถไฟมาครับ รถไฟขบวนเช้าขบวนเช้าเดี๋ยวก็มาด้านนี้ ก็มาจากกรุงเทพฯไปหนองคาย สิ้นสุดสถานีนะฮะ มาถาเบิ่งรถไฟได้ครับวันนี้ มาถาเบิ่งรถไฟกัน สิมาทางหลัง มาดูรถไฟก่อน มาดูรถไฟ มาแต่เช้าแท้นะ เปิดอีกแล้วบ่น้ำ <laughs> มาเปิดน้ำ พนักงานประปาครับ พนักงานประปา อบต. มาเปิดน้ำแต่เช้า เปิดเป็นเวลา เปิดน้ำ มื้อนี้เฮาก็มารอถ้าเบิ่งรถไฟครับ ขบวนเช้าครับ ขบวนเช้า ขบวนอิหยังก็เรียกว่าอีสานมรรคาบ่ เส้นนี้อีสานมรรคา อ้าว ฝนก็เริ่มตกแล้วบัดนี้ ฝนลงเม็ดปรอยๆ แล้ว เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า นี่ทางนี้ที่ไปหนองคายครับ ที่เห็นอยู่เป็นของหน้าไปหนองคาย นี่คือทางตุดตาท่อนรถไฟครับ เข้าบ้านดอนแดงนะครับ อันนี้คือซุ้มประตูทางเข้าบ้าน ซุ้มประตูทางเข้าบ้าน ซุ้มประตูทางเข้าบ้านดอนแดงครับ มื้อนี้เฮาก็มารอเบิ่งรถไฟก่อน อันนี้คือตู้ control ครับ control ไฟอัตโนมัติ เวลาคุมประตู มันเป็นที่กั้นลงอัตโนมัติ เวลารถไฟมาจะมีสัญญาณ ประมาณ 300 เมตร สัญญาณจะส่งมาแรงสั่นสะเทือนจะมาหาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะปลดเป็นไฟลง ตึกตัก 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 เดี๋ยวรถไฟมาคงจะเห็น อันนี้เฮารอรถไฟกัน มื้อนี้มารอรถไฟกัน อยู่นี่มันจะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อตู้ขัดข้อง แล้วคนออกไปทำงาน เดินทางไปทำงานแต่เช้า นี่คือตู้ control นะครับ ตู้ control อัตโนมัติของไฟ เพราะว่าไฟจะต่อมาจากสถานีนาภู ไอ้ส่วนหนึ่งที่ต่อสถานีนาภู แต่ตัวนี้มันจะใส่อยู่ระหว่าง ทางพาดดอนภูนำอีกตัวหนึ่งต่อจากเส้นนี้แหละ ต่อจากเส้นนี้ เส้นนี้ทางหลัง เสาไฟทางหลังสิต่อจากเส้นนี้ ไปฮอดดอนภูครับ ดอนภูมันสิมีสองจุดอยู่แถวนี้ใกล้ๆ สองภู จุดตัดทางรถไฟดอนแดง แล้วก็ดอนภู ฝั่งดอนภู ใส่ไฟอยู่เส้นนี้ครับ เส้นนี้ ใส่ไฟอยู่จุดนี้ไป ยาวไปฮอดพุ้น ประมาณ 500 เมตรพุ้นละ ฮอดดอนภู 500 เมตร ฮอดดอนภู ใส่เสาสัญญาณอัตโนมัติ คันขัดข้องข้างตู้ก็มีเบอร์โทรบอก เบอร์โทรบอก อันนี้เราก็รอเบิ่งรถไฟครับ ประมาณ 6 โมงครึ่ง ประมาณ 6 โมงครึ่ง อันนี้ 6 โมงประมาณ 3 นาทีแล้วเขาจะไกลมา เดี๋ยวรอ